สวัสดีครับพวกเราทีม Level Up พวกเรานะครับมาจากโรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคมนะครับ
Level Up วิทยาคมศรีก้องอนุสรณ์ครับ
ใช่ครับ
มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
สำหรับความรู้สึกในการแข่งขันในในครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดเลยครับในชีวิตนี้ ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงในรอบอย่างนี้ได้เลยครับ รอบสิบทีมสุดท้ายจาก ห้าร้อย กว่าทีมที่ได้ส่งแข่งขันมาแล้ว อันนี้ทั้งประเทศไทยคัดเหลือแค่สิบทีมสุดท้ายครับแต่ทีมผมได้เข้ามาอยู่ในรอบนี้ด้วย ผมมันภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยครับ
ครับสำหรับความรู้สึกของผมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า การแข่งขันนี้นี้ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าได้ประสบการณ์แล้วก็มีคู่แข่งที่ว่ามีประสบการณ์อื่นๆมากมายนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆที่ว่ามาอบรมมาเราครับครับ
พี่
แล้วก็ส่งผลงานในครั้งนี้นั้น ความมั่นใจของเรานี้
เออ
เต็ม
ไม่งานไม่
เต็มตกลงไม่เต็มหรือเต็มเนี่ย
ไม่สมบูรณ์นะครับ
งานยังไม่สมบูรณ์
ครับ
ครับยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในที่ทำงานส่งครับ เพราะว่ามีเวลาการทำน้อยมากเลยครับ แล้วก็
เหนื่อยจากการเดินทาง
เหนื่อยสุดยอดเลย
ครับ แล้วก็
ไม่ได้
พรุ่งนี้ก็จะประกาศผลแล้วเราก็รู้สึก
ตื่นเต้น
อยากให้มันถึงเร็วๆนะฮะเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้ผลเร็วๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ไม่รู้จะดีกว่าครับ <laughs> แล้วก็นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ว่าอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าทีมผมน่าสงสารหรือว่ายังไงนะครับ ก็กด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ครับ
ไหนอะครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ไม่เจอครับ
ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อมั่วครับมั่วครับ
ครับ
ไม่มีครับ
มั่ว
ขอบคุณครับ